เบส คำสิงห์กำลังใจดีมากๆโพสต์ภาพเล่นน้ำสวยแซ่บหน้าท้องขาวจั๊วะถึงแม้จะยังไม่ได้มีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการว่านางเอกสาวขวัญใจแฟนคลับเบสรักวนีย์ คำสิงห์ได้กลับมาใช้สเตตัสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโสดอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าบนพื้นที่โซเชียลของเจ้าตัวโดยเฉพาะอินสตาแกรมจะมีข้อความแสดงความเป็นห่วงเป็นใยและให้กำลังใจ ถูกส่งมาให้ผ่านช่องคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโพสต์ภาพถ่ายล่าสุดที่เบสรักวนีย์ได้นำเอาโมเมนต์ความสุขและรอยยิ้มสดใสมาแบ่งปันกับแฟนคลับ หลังได้มีโอกาสออกไปเล่นสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้ระบุแคปชั่นด้วยว่าวันนี้เป็นสาวขอนแก่นรูปเหลือเยอะมากครัช โดยงานนี้ไม่เพียงแต่เบสรักวนีย์จะสามารถโกยยอดไลค์จากแฟนๆไปได้อย่างล้นหลามเท่านั้น แต่ทุกคนยังชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าชีวิตของเจ้าตัวณเวลานี้ดูสวยแซ่บน่ารักสดใสระดับ10เต็ม10จริงๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ